เห็นไหมลุงตู่เห็นไหม ว่าเขายากจนแค่ไหนทุกวันนี้พนักงานบริษัท ถูกตัดเบี้ยเลี้ยงถูกตัด เงินเดือน ถูกตัดโอไม่มีโอ ได้กินแต่เงินเดือนอย่างเดียว มันอยู่ได้ไหมครับค่าน้ำค่าไฟค่างวดรถ ค่าส่งลูกเรียน เห็นไหมกินอย่างเงี้ย อาหารจานเดียวจานเดียว ผัก ผักหาเก็บตามต้นครับ เนี่ย หาเก็บกินกันตามต้นไปเลย สุดยอดเลย ประเทศมันยากจนนัก มีรัฐบาลห่วยๆ ประชาชนแย่ลูกหลานแย่ แม่มันยังขวางคลองอยู่อีก กูกินมื้ออดมื้ออยู่แล้วนะ นะท่านลุงตู่นะ ข้าวคำหนึ่ง ผักคำหนึ่งเด็ดยอดอืม คาต้นเลย เนี่ย กินเพื่อประทังชีวิตอยู่ ยังมาขวางคลองเขาอยู่พวกสวเหมือนกัน กลับใจเปลี่ยนใจได้แล้ว เซียนเป้บอกนะเซียนเป้บอกนะอย่าเดินมาทางบ้านนอกนะไม่ไม่เรียกกินปลาย่างนะจะบอกให้ <laughs>